สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ของชาวลัคนาราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคมแต่ถ้าหากท่านผูกดวงวังลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีธนูคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้จะเป็นประโยชน์และมีความชัดเจนกับดวงท่านมากที่สุดด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพระพฤหัสบดีได้โคจรอยู่ในภพปุตตะโดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดี เจ้าไอเดียเจ้าโปรเจกต์อาจได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยช่วงนี้ท่านเองอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนอายุอ่อนกว่าน้อยกว่าอาจได้ทำงานร่วมกันหรืออยู่ในสังคมกับคนอายุน้อยกว่าหรือจะไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยความที่ดาวประจำตัวของท่านโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคแบบนี้นะคะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นที่นิยมชมชอบมีเสน่ห์มีแต่คนให้การเกื้อกูลเป็นอย่างดีด้วยดาวพระราหูเองก็โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคร่วมกับดาวประจำตัวของท่านทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยเดินทางทั้งใกล้และไกลเดินทางแล้วไปพบเจอสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับท่านอันนี้ดีได้เจอช่องทางการลงทุนทางธุรกิจหรือได้แนวความคิดไอเดียมาต่อยอดธุรกิจของท่านดาวพระพุธเองที่โคจรอยู่ในมุมอริแบบนี้นะคะและโคจรร่วมกับดาวพระมฤตยูคือภัยอาเพศทำให้ชาวลัคนาราศีธนูระยะนี้ท่านเองต้องระวังการพูดการเจรจาการตกลงเซ็นสัญญาใดๆเอกสารใดๆท่านต้องอ่านรายละเอียดและรอบคอบดูเงื่อนไขให้ดีไม่งั้นอาจเกิดการผิดพลาดได้ง่ายระยะนี้ไม่ควรพูดพาดพิงใครการสื่อสารใดๆอาจเกิดการเข้าใจผิดคนฟังไปแปลความผิดการเดินทางก็ควรเช็คเส้นทางให้ดีวางแผนก่อนการเดินทางเพราะมีเกณฑ์จะเกิดอุปสรรคปัญหา เรื่องของเอกสารด้วยนะคะ อาจจะเตรียมเอกสารไปไม่ครบ บัตรหมดอายุต้องมาต่อทะเบียนนะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น โดยเฉพาะเอกสารสำคัญเนี่ยท่านควรเก็บให้เป็นที่เป็นทาง ดาวพระอังคารที่โคจรได้ตำแหน่งนิจร่วมกับดาวพระศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค และดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรกันด้วยนะคะทำให้ระยะนี้บุตรหลานบริวารคนอายุน้อยกว่า อาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล อาจไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ไปเรียนต่อ ไปเรียนไกลบ้าน อาจห่างท่านระยะหนึ่ง ในอีกมุมหนึ่งอาจมีเรื่องสุขภาพ ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับบุตรหลานบริวารของท่าน ยิ่งท่านใดอยู่ในสภาวะการตั้งครรภ์ท่านเองต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดด้วย ทางด้านการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวพระเสาร์ได้โคจรอยู่ในภพสหัชชะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูยังคงมีรายได้เข้ามา แต่อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้ต้องจ่าย หรือมีเหตุผันผวนทางด้านการเงินเกิดขึ้น ท่านเองต้องอย่าประมาทนะคะในช่วงนี้ ระยะนี้ท่านควรวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี บางท่านก็ต้องหมุนเงิน มีรายได้เข้ามาก็มีรายจ่ายเข้ามาด้วย ท่านควรเก็บทุนสำรองไว้บ้าง ในวันที่ 18 มิถุนายน ดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความมั่นคง โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชค ตามมาด้วยวันที่ 19 มิถุนายน ดาวการเงินของท่านคือดาวพระเสาร์นั่นเอง จะโคจรวิกลคติเดินถอยหลังแล้วนะคะทำให้เรื่องรายได้การเงิน อาจมีเหตุสะดุดล่าช้า ได้ไม่เป็นไปตามเป้า แต่รายได้ที่ให้ผลดีในช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับท่านที่มีอาชีพ ซื้อมาขายไปในหน้าตัวแทน การติดต่อการประสานงาน การใช้คำพูดการเจรจา การแก้ไขปัญหา การนำเข้าส่งออกเหล่านี้ ถือว่าเรื่องรายได้ยังคงดีกว่าอาชีพอื่นอยู่นะคะ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ อยากจะนำเงินไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ก็ขอให้ท่านชะลอไว้ก่อนนะ เพราะอาจารย์กลัวว่าจะไม่ได้กำไรตามเป้า และเงินที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีเหตุล่าช้าด้วย ควรศึกษาความรู้ไปก่อนกับสิ่งที่ท่านกำลังจะคิดกำลังจะทำ และถ้าต้องการลงทุนร่วมกับคนอื่น อาจเกิดปัญหาตามมาได้ ในวันที่ 30 มิถุนายน ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพศุภะทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีธนู ต้องระวังการลงทุนบนความเสี่ยงอาจได้ไม่คุ้มเสียด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบมากอาจต้องทำงานหน้าที่ที่ไม่ใช่ของตนเองการพูดการสื่อสารเกี่ยวกับงานระวังเกิดความผิดพลาดและเรื่องเอกสารอาจต้องคอยแก้ไขด้วยบางท่านก็ถูกเอาเปรียบหรือเจอลักษณะงานที่ไม่ค่อยถูกใจแต่ก็ต้องทำข่าวดีคือขอให้ท่านอดทนสักระยะหนึ่งนะคะเพราะสุดท้ายปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปได้บางท่านค่ะได้ร่วมทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจเป็นงานสำคัญอาจเป็นงานทำกับร่วมกับผู้ใหญ่งานเหล่านี้จะได้รับความร่วมมือที่ดีส่วนทางด้านเจ้าของกิจการบริวารลูกจ้างของท่านอาจจะลาป่วยลาหยุดบ่อยหรือไปไปมามาทำให้ระบบงานของท่านอาจจะติดขัดมีปัญหาเพราะฉะนั้นท่านควรวางแผนบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องงานให้ดีอย่าหวังพึ่งบริวารมากจนเกินไปทางด้านความรักคนโสดจะได้พบเจอคนถูกใจเลยนะคะในช่วงนี้อาจได้พบได้เจอกันเพราะงานเป็นเหตุก็ได้หรืออาจเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนดูแล้วก็เข้ามาส่งเสริมเกื้อกูลท่านดีทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะยังคงให้การเกื้อกูลส่งเสริมกันถึงแม้จะมีเหตุทะเลาะกันบ้างสุดท้ายจะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ส่วนท่านใดที่อยู่ในสภาวะการตั้งครรภ์นะคะท่านต้องควรดูแลตัวเองให้ดีปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดด้วยและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงไหว้พระไหว้เทพตามวันเกิดของท่านและช่วงอายุของแต่ละท่านด้วยสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตของท่านเลยนะและการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในภพปุตตะของท่านและจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี66นี้หากชาวลัคนาราศีธนูท่านใดอยากจะไปรับชมรับฟังท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะส่วนท่านไหนที่อยากจะมารับการพยากรณ์วางแผนเป็นรายส่วนตัวก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ข้างล่างได้เช่นเดียวกันเลยและอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะและคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เติมเต็มกำลังใจซึ่งกันและกันเสมอมาด้วยนะคะก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ